Ladies and gentlemen, I'm your DJ.
แต่เหลือบไปเห็นพระสามรูปที่ท่านมาท่องเที่ยวและถ่ายภาพวัดวาอารามโบราณสถานแล้วก็เฉียดเข้ามาในงาน แต่ดูกล้องที่ท่านสะพายสิครับ โอ้โห นี่มันระดับโปรชัดๆ ว้าว ทั้งกล้องทั้งซูมโอ้โหนี่สุดยอดจริงๆขนาดช่างภาพหนังสือพิมพ์ที่ว่ามืออาชีพของแท้ระดับเก่ากึก <laughs> หันมามองกล้องของตัวเองแล้วยังต้องยอม ของท่านนี่มันระดับเทพจริงๆครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณ บรรพชน ญาติสนิทมิตรสหาย ศัตรูหมู่เวร เปรตอสุรกาย เทวดาทั้งหลาย ตลอดถึงพระภูมิ เจ้าที่เจ้าทาง วิญญาณสิ่งศักดิ์ ให้มีความสุข ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่อยู่ในทิศทั้งปวง จงมีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด
ทูเปกะเรโพธิกะเรตาหิงตาหิง ตาธัมมกาเนนะภวันตุปูจิตา โสติงกโรเตตวิหารมันตะเล เทราจะมะตังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรตุสังขยัง ธาตุติรังสตังธัมโมธัมมัตตราจะปุคลา สังโฆโหตุสมะโกวะอัตตายะจะอิตายะจะ อาตังเนตุเมตนิง มาตาปิตาจะอัตตรจังนิจังราคันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปาจังรักขันตุสัพพะทา
เดินไป ท่านนักศึกษาทั้งหลายบัดนี้ถึงเวลาที่ท่าน จัดระเบียบการเข้าแถว เดินจงกรม เราทำการศึกษาเรื่องการเดินจงกรม สามารถคนท้องโตๆเนี่ยถ้าเก็บข้างหน้าบางทีเดินลำบาก คนท้องโตคนท้องโต คนท้องโตก็เก็บไว้ข้างก็ได้หรือเก็บไว้หน้าอกเพราะว่าพอเดินแล้วทำให้ เสียรูปแบบการเดิน ทอดสายตา ระยะ4 ศอกอย่าให้เกิน4 ศอก โบราณเขาบอกว่าชั่วแอบคือชั่วแอบ เหลือบตาดูอย่าให้เกิน12 ศอก แต่เราเดินเรื่อยๆอานิสงส์ของการเดินจงกรมเนี่ยสามารถเดินทางไกลได้ คนที่ไม่มีอานิสงส์การเดินจงกรมนี่เดินไปนิดๆหน่อยๆเหนื่อยแล้ว ต้องนั่งต้องไปไม่ไหวแล้ว เห็นพระพุทธเจ้าให้พระบิณฑบาตตอนเช้าๆไม่ใส่รองเท้า มันเป็นการสัมผัส มันเป็นโดยอัตโนมัติเป็นการสัมผัสลึกๆที่เราได้อะไรจากการเดินเนี่ย ถอดรองเท้าทิ้งไปเลยราคาแพงก็ไม่ต้องเป็นห่วงถอดทิ้งไป ชิ้นส่วนที่ ลูกรับมาเป็นส่วนเกินนะฝากแม่ไว้ด้วยนะ ที่โกรธก็ฝากไว้กับแม่นะเวลาเท้าของลูกไปถึงแม่แม่รับที่โกรธของลูกไว้ด้วยนะ พอยกขึ้นมาจากพื้น พระพุทธเจ้านั้นเสด็จ พุทธดำเนินเสด็จเดินจงกรม ก่อนหัวรุ่ง เดินไปเดินมา เราที่ไปประเทศอินเดียมาแล้วก็ไปเจอแล้วเป็นรัตนจงกรมที่พระพุทธเจ้าเดิน ที่พุทธคยาที่ตรัสรู้ เราก็ได้ไปเดินเวียนรอบ รัตนจงกรมที่พระพุทธเจ้าเดินอยู่7 วัน 7 คืน เดินไปเดินมา7 วัน 7 คืน หลังจากตรัสรู้แล้วก็เสด็จเดินจงกรม ไม่ใช่เริ่มเก็บข้างหน้าแล้วเราจะเก็บข้างหน้า เริ่มเก็บข้างหลังเราจะเก็บข้างหลังเราดูว่าเราเก็บตรงไหนดีที่สุด เก็บไว้ตรงไหนเดินได้ดีที่สุด สำรวมได้มากที่สุด ได้ปฏิสำรวมจิตได้มาก ซ้ายย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขว ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ หยุดหนอหยุดหนอหยุดหนอ ยืนหนอยืนหนอ ยืนหนอ อย่ากลับหนอ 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 ขวากลับหนอ ซ้ายกลับหนอ ขวากลับหนอ ซ้ายกลับหนอ ขวากลับหนอซ้ายหนอ ซ้ายสามซ้ายสาม พวกที่เดินภายในเนี่ยเอาแบบนี้นะเดินกลับไปกลับมา ไม่เหมือนกับพวกที่เดินรอบยาวระยะที่ห้า ระยะที่หก เราฝึก สำนักที่
ทำได้ไหมของฉัน
การเดินจงกรมที่ทั่วไปเราใช้หกระยะ หกระยะในระยะที่หนึ่งก็ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ขวาเหยียบหนอ ยืนหนอ ยืนในอาการที่สำรวมถ้าไม่มั่นใจก็หลับตา ถ้าดูว่าตาไม่เข้าท่า หลับ ปิดตา ถ้าดูว่าวาจาไม่เข้าท่าก็ปิดปาก เท้าขวา ห้ามพักเท้า มันจะได้รู้ว่ามันปวดมันเมื่อยมันเจ็บมันเจ็บตรงไหนอะไรมันจะได้รู้เวลาลงมันเดินน่ะ มันเตือนเนี่ยสัญญาณเตือนภัย เลือดตรงไหนสูบฉีด กี่นาทีนะ จะได้นะ นี่จะถึงเวลาแล้วนะรู้ตัวว่าตอนนี้เวลาจะกำหนดนั่งเลยนะ กำหนดนั่งก็ ต้องทอด เท้าไปข้างหน้าก่อนนะไม่ใช่ว่านั่งแบบนั้นเดี๋ยวจะเซล้มลงไปเสียก่อนก็ ทอดเท้าไปข้างหน้า ประมาณหนึ่ง ไม่เกินศอกไม่เกินศอก ลง ฉิมเวลา หรือปัจฉิม โอกาส เราได้ ปฐมโอกาสปฐม เวลา ปฐมอนิเทศ มองลึกๆลงไปใต้ที่นั่งเรานี่ล้วนแต่มีน้ำ น้ำไม่ใช่มีชั้นเดียวมีตั้งหลายชั้น มาได้ถึงแม้อยู่ใต้ที่นั่งเราคือใต้ดิน ลึกลงไป จบลงท่าบาดาล ตอนนี้นาคราชบอกว่าที่รองรับ บางทีทำให้กระดูกเขาหักเขาก็หักกระดูกเรา บางทีเราทำให้เขาตาบอด ทำตามธรรมชาติ เราเดี๋ยวนี้มันขาดน้ำเพราะขาดอะไรเราขาดต้นไม้ ออกซิเจนกำลังให้พวกเราโดยความเป็นธรรม ต้นรวยต้นรวยย่าในต้นห้าเจย ต้นจนต้นจนไม่หายเดิน อาตมาไม่เห็นเลยว่าลมบ่นต้นไม้ก็ไม่บ่นสักที กลับต้นไม้กลับสีซอให้เราฟัง ตอนนี้เพลงกล่อมก็คือเสียงนก เสียงจักจั่นเรไร คือทำหน้าที่ ทำตามหน้าที่ทำให้ถูกหน้าที่ เพื่อความรอด ชีวิตนี่แปลว่าความสด ต้นไม้สดเห็นไหม สดชื่นจริงๆหลายวัน5 วัน 7 วันสดเหมือนเดิม ของดั้งเดิมก็จึงอันตรธาน ลูกหลานก็ต้องทำความเข้าใจการศึกษาก็ต้องตรวจสอบตรวจทานให้ดี โดยอักขระพยัญชนะ ถ้าพยัญชนะผิดเพี้ยนอัตถะคือความหมาย มันก็จะผิดไปหมด พุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าแสดงนั้นไม่ได้แสดงอะไรมาก โลกเอ๋ยเสด็จพ่อ ตรัสรู้เปรียบเหมือนใบไม้ทั้งป่านี้ทั้งป่านี้เสด็จพ่อตรัสรู้หมดเลยทุกใบทุกกิ่งก้านสาขา ควันคนไปวางไว้เรียกควันคน ถามว่าคนอยู่ที่ไหน ถ้าไม่เอามารวมก็ไม่ได้เรียกคนสักอย่างแล้วเราสำคัญว่าคน มันไม่ใช่ มันแปร มันทนอยู่ไม่ได้ มันไม่อยู่ในบังคับบัญชาถ้าเป็นคนต้องบังคับบัญชาได้ มันไม่เป็นคนที่แท้จริงมันโดยสมมุติสัจจะ สมมติฐานสมมุติว่าคนว่าเวลา ว่าเดือนว่าปี ว่าเราว่าเขาสมมุติ ให้ทำหน้าที่กันเท่านั้นเอง สัพเพธัมมานาลัง ญาติธรรมทั้งหลายเราหัดปฏิบัติธรรมกันดีกว่าคือที่พูดเบื้องต้นว่าตาทางการนิพพาน เนี่ยเรามานิพพานกันชั่วคราว ปีหนึ่งนิพพาน3 วันก็ไม่เป็นไรนี่เนี่ย เมื่อวานก็นิพพานกันไปหลายคน เมื่อวานคืนก็นิพพานกันไป112 คนเมื่อวาน28เพิ่มมา8ต่อไป28 8 8 8 8วันแรกตุ๊กตาก็ ไม่ใช่ตุ๊กตานะอะไรอะต้น มรรคสี่ผลสี่ ทิ้งหมดเหลือแต่นิพพาน หนึ่งเดียว ถ้าข้าวที่แคบ ต้องเหลือหนึ่ง โยมยายคุณแขนแกไปนั่งว่าคุณปาคุณปาคุณวางแกเข้าไปแอบอยู่หลังพระ เพราะว่าขอให้ ถึง มองแก้วขอให้แก้วบ่งมานขอให้ถึงนิพพาน โอ้วันนี้กูจะมารับมึงตัสสะ ตัสสะ อสุรินทราหู เรากินจันเราเจอที่เอ้ยใกล้ๆเห็นเรากินจัน เราบอกว่าให้ขายขาย ถ้ากลืนเราไม่บาดใจ พอกลืนแล้วก็ต้องให้ขี้เหลาให้ออกแต่อย่างอยู่ใน ถ้ากลืนแล้วอยู่ในไม่รอดแหน่อยู่ เราก็ช่วยกันก็มาช่วยมันช่วยเดือนช่วยวันกันนะ คนบางคนในเพื่อนช่วยเหมือนช่วยเดือนช่วยวัน ก็น่าจะต้องพิจารณานะ แต่ก่อนที่จะถึงนั้นเราต้องช่วยตัวเองให้น้ำตาตกให้สุดๆให้หมดแรง ให้หมดแรงไม่เกิด แล้วคนอื่นเขาจะช่วยเหมือนช่วยเดือนช่วยตะวัน เนี่ยอาตมาเนี่ย ก็ คำที่สี่ว่าหะระหะโตอะระหะโตอะระหะโต ท้าวสักกะเทวราช เป็นผู้ตั้งชื่อ คือจริงๆคนห้าคนนี่จริงๆคน ห้าคน หรือท้าวปากาพรหมหรือท้าวมหาพรหมนี่แหละเป็นผู้อาราธนาธรรมให้พระพุทธเจ้าแสดงธรรม ที่ก่อนจะแสดงธรรมทุกครั้งว่าพระมาจโลกาธิปติสหปฏิพรหมมาก็
ภิกขุสังโฆ เอตานิ มะยังพันเต สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านั้น แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงอนุเคราะห์รับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านั้น ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และขออุทิศเป็นส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่คุณบิดามารดา ปู่ตายายาย คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ด้วยจิตจำนง มุ่งตรงพระนิพพาน ขอให้พบเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ถึงนิพพาน
วันนี้ก็เป็นวัน ท้ายสุดนะวัน ใส่ บาตร อาตมาก็ได้รับบาตรหนึ่งวันวันนี้ก็พอดี ถ้าไม่ครบ3 วัน อานิสงส์ของทานสมัยนั้นมันมีมาก พลังมันมากเพราะความเคารพบริสุทธิ์ ก่อนจะบริจาคหรือก่อนจะวางทานนั้นด้วยอาการที่เคารพ สักเม็ดเดียว พระออกมาจากสมาบัติแล้วไปตักบาตร อธิษฐานต้องการอะไรก็สำเร็จเลย อธิษฐานจะได้อะไรเนี่ยถ้าพระออกจากนิโรธสมาบัติคือท่านนั่งอยู่ตั้ง7 วัน 7 คืนวันไม่ลุกขึ้นนะ
โมสันติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโกวิญโยอิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สิปฏิปันโนภะคะวะโต รณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสะ เตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริ
เตอิติปิโสภะคะวา สัมมาสัมพุทโธเวช จารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตรโรปุริสธัมมสารติสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก
ปนัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัตตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตปฏิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัตตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ ติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโก อิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน
Ladies and gentlemen, I'm your DJ.